สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ผมสามารถยัด ปืนลงไปในวัตถุต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดู ด้วยชิ้นแรกนะครับ ก็คือนี่ครับ กล้องถ่ายรูปของผม ก่อนจะยิงได้เนี่ยเราต้องนี่เปิดฝาเล่นกันนะครับ ซูมหาระยะที่พอได้ปุ๊บแล้วก็ โอ้โห สุดยอดไปแล้วครับ โอเค ปิดฝากล้องก่อน และอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม ก็คือ แก้วน้ำครับ หนึ่งสอง เปลี่ยนได้แล้วนะ หนึ่งสอง สุดยอดแล้วล่ะ และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอสุดๆก็คือ นี่ครับ ปากของผม คอยดูนะครับ เป็นยังไงล่ะ เท่ ลองเล่นดูครับ รับรองตั้งสมาธิดีๆ พวกคุณทำได้ ยิงของมาจากสิ่งพวกนี้ ไปแหละ